เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอน ตอน สยองขวัญ วันวาเลนไทน์ สายลมหนาวของเดือนกุมภาพันธ์พัดเอื่อยไปตามถนนเส้นเล็กที่ทอดยาวออกจากตัวอำเภอ เสียงเครื่องยนต์คำรามเบาๆท่ามกลางความเงียบสงัดของค่ำคืน แป้งเหลือบมองโทรศัพท์ที่วางอยู่เบาะข้างๆข้อความสุดท้ายจากกวิน ยังคงค้างอยู่บนหน้าจอ ขับรถดีๆนะครับ ริมฝีปากของเธอ คลี่ยิ้มบางๆขณะมองหน้าจอ แป้งกับกวินเป็นคู่รักกันแต่พวกเขาก็ยังรักษาความสัมพันธ์ ไว้ด้วยความเข้าใจ ที่ทำงานอยู่คนละอำเภอ ทำให้เวลาพบกันเป็นสิ่งมีค่า และเทศกาลวันวาเลนไทน์ปีนี้ก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสสำคัญที่เธอจะได้พบกับเขา เธอคิดถึงกวินมากคิดถึงรอยยิ้มที่ทำให้ความเหนื่อยจางหายไป ไฟหน้ารถส่องฝ่าความมืดของถนนที่เงียบเหงา ไม่มีรถคันอื่นวิ่งสวนมา แป้งเริ่มรู้สึกถึงความเหนื่อยล้างานกะดึกทุกคืนทำให้เธอแทบไม่ได้นอนแต่เธอฝืนตัวเองเอาไว้ เพราะใจเธอจดจ่อ อยู่กับการได้พบกวิน แต่แล้วจู่ๆแป้งรู้สึกเย็นวาบไปทั่วทั้งร่างคล้ายกับมีลมบางเบาแทรกผ่านผิวหนังแม้ว่ากระจกรถจะปิดสนิทก็ตามเธอส่ายหน้าไล่ความรู้สึกประหลาด
ไม่เอาน่า อย่าคิดอะไรแปลก ๆ
แต่มือที่จับพวงมาลัย เริ่มรู้สึกเย็นเฉียบผิดปกติ ความง่วงเริ่มกดทับเปลือกตา เปลือกตาหนักขึ้นเรื่อยๆลมหายใจของเธอช้าลง อุณหภูมิในรถดูเหมือนจะต่ำลงทีละนิด เงาดำบางเฉียบ ย่างผ่านหน้ารถไปอย่างรวดเร็ว เธอเบิกตากว้างจนตกใจต้องเหยียบเบรกกระทันหัน หัวใจเต้นแรงแทบทะลุออกจากอก
สงสัยแค่ตาฝาดไปมั้ง เราคงจะเบลอๆนอนน้อยไป
ไฟหน้ารถสาดแสงลงบนพื้นถนนเบื้องหน้าเผยให้เห็นเส้นโค้งยาว ทอดตัวไปในความมืดชาวบ้านเรียกที่นี่ว่า โค้งลอยโศก เพราะตลอดหลายปีที่ผ่านมา มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับถนนเส้นนี้ กำลังกระหายวิญญาณอยู่ตลอดเวลา เธอกระพริบตาทีๆ พยายามสกัดความง่วงออกไป แต่เปลือกตาของเธอ หนักราวกับมีอะไรกดทับที่มันหนักขึ้นเรื่อยๆฉับพลันนั้นเสียงล้อบดกับพื้นถนนลากดังลั่นเริ่มส่ายไปมาเหมือนกับเสียการควบคุม หัวใจแป้งกระตุกวูบเมื่อรู้สึกถึงแรงเหวี่ยงมหาศาล เธอเหยียบเบรกสุดแรง เสียงกระแทกดังก้องไปทั่วบริเวณ แรงปะทะทำให้ร่างของเธอ กระเด็นไปกระแทกกับกระจกหน้า เลือดสีแดงฉานสาดกระเซ็นไปทั่วบ่อ แล้วทุกอย่าง ก็ดับวูบลง สักพักใหญ่ๆ คอยรู้สึกถึงความเย็นเยือก ที่แทรกซึมเข้าสู่ผิวหนังเธอกระพริบตาช้าๆก่อนจะค่อยๆยันตัวเองขึ้นจากพวงมาลัย แขนของเธอไม่มีแรง เหมือนร่างกายถูกถ่วงด้วยน้ำหนักบางอย่างพยายามขยับนิ้วมือและขา ทุกอย่างดูเหมือนจะยังทำงานปกติ แต่มีบางอย่างที่แปลกไป กระจกหน้ารถแตกร้าวเป็นเส้นๆแต่กลับไม่มีรอยแผล หรือร่องรอยความเจ็บปวดใดๆ ข้างทางมีเพียงเสียงลมพัดแผ่วเบา กับเงาตะคุ่มของต้นไม้สูงตระหง่านไม่มีไฟหน้ารถไม่มีร่องรอยอุบัติเหตุ เธอข่มใจตัวเอง สูดลมหายใจลึกๆแล้วเปิดประตูรถออกมา รู้สึกเหมือนมีบางอย่าง จ้องมองจากความมืดรอบตัว
เรายังไม่ตายใช่ไหมเนี่ย บ้าจริง หรือว่าหลับในฝันไป
เธอสั่นหัว ไล่ความคิดบ้าๆออกไป ตอนนี้เธอต้องไปหากวินให้ได้ แป้งค่อยๆประคองตัว กลับเข้าไปในรถ มือที่สั่นเทา จับพวงมาลัยแน่น เธอบีบกุญแจรถสตาร์ท สายลมพัดเย็นแผ่วเบา กลิ่นดอกไม้จากสวนหน้าบ้านลอยอบอวลในอากาศ เสียงจิ้งหรีดเลไลดังระงมเป็นบทเพลง ต้อนรับการกลับมาของเธอ เธอเพิ่งมาถึงเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อน และตอนนี้เธอกับกวิน กำลังนั่งอยู่ด้วยกันใต้ต้นไม้ใหญ่ในสวนของบ้านเขา แสงไฟสีส้มสลัวจากระเบียงทอดเงายาวไปบนพื้นดิน บรรยากาศอบอุ่นผ่อนคลาย และเต็มไปด้วยความคิดถึง ที่ถูกเก็บกดมานาน แป้งดูเปลี่ยนไปนะ กวินพูดขึ้น ขณะมองเธอด้วยสายตาอ่อนโยน
เขาเปลี่ยนไปยังไงเหรอวิน
แป้งดูเหมือนผอมลงนะแต่ก็ดูสวยขึ้น เธอคงทำงานหนักละสิ เธออมยิ้มแสงจันทร์กระทบใบหน้าของเธอ จนดูอ่อนโยนราวกับภาพวาด กวินมองหน้าเธออย่างหลงไหล เขาไม่เคยเบื่อเลยที่ได้อยู่กับเธอแบบนี้ ถึงแม้ว่าจะเจอกันไม่กี่ครั้งในหนึ่งปี แต่ทุกครั้ง ก็มีค่ามากสำหรับเขา
อืม ใช่ เลิกดึกทุกคืน แต่พอได้มาเจอวินก็รู้สึกดีขึ้นแล้วแหละ
กวินยิ้มก่อนจะขยับเข้าไปใกล้ เขายื่นมือไปเกลี่ยเส้นผมที่โปกหน้าของเธออย่างแผ่วเบา สัมผัสนั้นอบอุ่น และเต็มไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ต้องมีคำพูดใดๆในค่ำคืนนี้ เช้าวันที่สามแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านม่านหน้าต่างเข้ามาในห้องนอนบรรยากาศเงียบสงบ มีเพียงเสียงนกร้องจากต้นไม้ แป้งนั่งอยู่หน้ากระจกในห้องน้ำ มองเงาสะท้อนของตัวเอง ผิวของเธอดูแปลกไป แห้งแตกลอกเป็นขุยบางจุดมีรอยคล้ำ เหมือนรอยช้ำเลือด
หืม ทำไมมันเป็นแบบนี้เนี่ย เราเป็นอะไรไป
เธอพึมพำกับตัวเอง สัมผัสได้ถึงความหนาว ที่ไม่ได้มาจากอากาศ แต่มาจากภายในร่างกายของเธอเอง ก่อนที่จะล้างหน้าหวังให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้น ทว่าทันทีที่เงยหน้าขึ้นมองกระจก เธอเห็นเงาของตัวเอง ซีดขาวกว่าปกติ ริมฝีปากคล้ำและแห้งผาก ดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า แป้งกระพริบตาทีๆเงานั้นกลับมาเป็นเธอปกติ เธอส่ายหน้า รู้สึกเหมือนตัวเองคิดมากไป แป้งแป้งเธอเป็นอะไรหรือเปล่า เสียงของกวินดังขึ้นจากข้างหลัง เขากำลังยืนอยู่หน้าห้องน้ำด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเป็นห่วง
แค่รู้สึกไม่ค่อยสบาย ผิวแตกเพราะอากาศแห้งมั้งวิน
ให้พาไปหาหมอไหม
ไม่เป็นไรหรอก แค่พักก็คงดีขึ้นแล้วมั้ง
คืนนี้อากาศเย็นผิดปกติลมพัดผ่านผ้าม่านเข้ามาเบาๆภายในห้องมีเพียงแสงสลัว จากโคมไฟหัวเตียงของกวิน นอนตะแคงข้าง มองแป้งที่นอนอยู่ข้างๆสัมผัสถึงไอเย็น จากร่างของเธอ เขาเอื้อมมือแตะแขนของเธอ มันเย็นจัดราวกับไม่มีเลือดไหลเวียน ในเงามืดทว่า หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เมื่อสิ่งที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นใบหน้าขาวซีด ดวงตาโมน ริมฝีปากแห้งแต่ ลำคอมีรอยเขียวคล้ำผิวหนังที่เริ่มปลีออกเป็นรอยแยก กลิ่นเหม็นเน่าจางๆลอยเข้ามาเตะจมูก บ้าไปแล้ว เราคิดอะไรไปเองเนี่ย พยายามข่มตาหลับแต่ในจังหวะนั้นเองเมื่อเขาลืมตาขึ้นอีกครั้งใบหน้าของแป้งกลับเปลี่ยนไปจริงๆดวงตาของเธอเป็นสีขาวในตาสีดำไม่มี ภายในปากของเธอ แสยยิ้มออกกว้างผิดมนุษย์
กวิน เป็นอะไรไปคะ
เสียงของเธอแหบแห้งหัวใจของเขาเต้นรัว ผงาถอยหลังแทบตกจากเตียง มือไม้สั่นเทาเหงื่อเย็นผุดเต็มแผ่นหลัง แต่เมื่อกระพริบตาอีกครั้งแป้งกลับนอนปกติ นอนหลับตานิ่ง เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขารีบลุกขึ้น นั่งหายใจหอบที จ้องมองเธออย่างหวาดระแวง แต่แล้วสายตาของเขา ก็เหลือบเห็นบางอย่างบนผ้าปูที่นอนรอยน้ำเหลืองซึมผ่านพื้นผ้า เปื้อนเป็นดวงดำชวนคลื่นไส้ แป้งเธอนั่งนิ่งอยู่บนเตียง ใจเต้นแรงราวกับเพิ่งตื่นจากฝันร้าย แต่แท้จริงแล้ว มันอาจไม่ใช่แค่ฝัน เธอเริ่มคิดย้อนหลัง กลับไปถึงคืนที่เธอเดินทางมา เมื่อคืนที่เธอขับรถผ่านโค้งลอยโศก ภาพเหตุการณ์พลังพลูเข้ามาในหัว ราวกับฟิล์มเก่าที่ใช้วนซ้ำไปซ้ำมา เธอกำลังขับรถกลางค่ำกลางคืน ร่างกายเหนื่อยล้าดวงตาหนักอึ้งเพราะต้องทำงานดึกติดต่อกันหลายวันเธอพยายามบังคับตัวเองให้ตื่น แต่ดวงตากลับปิดลงโดยไม่รู้ตัว เสียงโครมดังสนั่นหวั่นไหว เธอลืมตาในเสี้ยววินาทีสุดท้าย ที่พวงมาลัยจะสะบัดรถหมุนคว้าง อย่างไร้การควบคุม หัวใจของเธอ แทบหยุดเต้น เมื่อเห็นต้นไม้ใหญ่อยู่เบื้องหน้า ทุกอย่างดับวูบ เลือด เธอเห็นเลือดตัวเอง ไหลอาบท่วมใบหน้า รู้สึกถึงความเจ็บปวดที่แล่นไปทั่วร่าง เธอพยายามขยับแต่ร่างกายกลับไม่ตอบสนองเสียงลมหวีดหวิว เธอหายใจเฮือกสุดท้าย แล้วทุกอย่างก็เงียบสงัด เธอกลืนน้ำลายลงคออย่างลำบาก มือเย็นเฉียบไร้ความรู้สึก
ไม่จริง ก็เรายังมีชีวิตอยู่ไม่ใช่หรอ เรายังมาหากวินได้ เรายังใช้ชีวิตกับเขาเหมือนปกติ
แต่เมื่อก้มลงมองตัวเองอีกครั้ง ตอนนี้ผิวหนังของเธอแตกร้าวจนเห็นแต่กระดูก ของเหลวสีแดงเหลือง ไหลเยิ้มเป็นทาง จนแทบไม่เหลือสภาพมนุษย์แป้งตัวสั่นเทา เธอเข้าใจทุกอย่างแล้ว เธอตายไปตั้งแต่คืนนั้นแล้วจริงๆ แป้งเป็นอะไร กวินตัวสั่นเทา สายตาจับจ้องไปที่แป้ง ซึ่งกำลังค่อยๆขยับตัวเข้ามาใกล้ๆใบหน้าของเธอ ไม่ใช่แป้งคนเดิมอีกแล้ว ผิวขาวซีด จนแทบเรืองแสง ผิวขาวซีดจนแทบเรืองแสงในความมืด ดวงตาไร้แวว เหมือนกระจกที่สะท้อนแต่ความว่างเปล่า มาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้ง ราวกับศพที่ถูกทิ้งไว้หลายวัน ก่อนจะก้มตัวลงมอง มองมือตัวเองที่ขาวซีด
วินจ๋า เขารู้ตัวว่าตายแล้ว ตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาตายตั้งแต่วันนั้น วันที่ขับรถมาหาวิน วันที่รถชนต้นไม้ตรงโค้งร้อยศพ เพราะเขาคิดถึงวินมาก คิดถึงจนต้องมาหาให้ได้ แต่มันไม่ใช่ เขาคงอยู่กับวินไม่ได้แล้ว เขาเป็นแค่เงา เป็นเงาที่ไม่มีตัวตนอีกต่อไปแล้ว
ร่างของแป้ง ค่อยๆเลือนลางลง ราวกับสายหมอกที่ถูกลมพัด ให้จางหายไป เส้นผมที่เคยพลิ้วไหว ไร้การเคลื่อนไหว ดวงตาที่เต็มไปด้วยความรักบัดนี้มีเพียงความว่างเปล่ากวินโผเข้าหา พยายามจะกอบกุมเธอไว้แต่มีเพียงอากาศว่างเปล่าที่ไหลผ่านปลายนิ้วของเขา ลมหายใจของเขาสั่นเครือ หัวใจเต้นแรง ด้วยความอาวรณ์แต่ไม่มีสิ่งใด เปลี่ยนแปลงได้อีกแล้ว แป้งกำลังจากไป จากไปตลอดกาล สายลมยามค่ำคืนพัดผ่าน แผ่วเบาเล่าเสียงกระซิบสุดท้าย เธอนั้นแผ่วไกลออกไป ก่อนที่ทุกสิ่งจะเงียบสงัด เหลือเพียงชายหนุ่ม มองไปยังความว่างเปล่าตรงหน้า มันช่างเป็นวันแห่งความรักที่รันทด และเจ็บปวดที่สุดในชีวิตของเขา กวินไม่มีวันจะลืมเธอ ไม่ว่าเวลาเหล่านั้น จะผ่านไปนานแค่ไหน เธอจะยังอยู่ในความทรงจำของเขาตลอดไป ขอให้เธอไปดี แม้ว่าหัวใจของเขา จะไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นเลยก็ตาม หากชื่นชอบเรื่องเล่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานสยองไดอารี่ด้วยนะครับ เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ